โอ๊ยกระเทย <laughs> มาเซียวมา
ผู้ใดเซียวเนี่ย
เซียวเซียวมึงแม่เซียวกูแม่
สิมาเซียวไหนกูเกิดก้อนแม่มึงกูได้นำ
อะไรสิฟ้าวเถ่าก้อนแม่กูไปหยังบัดที่เหนียว
เอา
ถ้ากูอีกจัก5-6 ปีบ่ได้บ่เซียว
โอ้ยความเถ่ามันถ่ากันได้บ่หมอ โหดโพ่คักซะ
กระถาจักน้อยเนี่ยเป็นหยังแพทย์
อุ้ยคักเนี่ยอีพยาบาล
อย่ามาใกล้กูปะนั้น
เอาไปหยังบ่เนี่ย
มึงมาได้ยินรัฐบาลเขาประกาศตี
เขาประกาศหยังนำ
เว้นระยะห่าง2 เมตร
ห่าง2 เมตร
อย่าไปอีกแป้นแผ่นนึงผุนน่ะ เออ เล่นโทรศัพท์อยู่หันเดิมจะสิเบิ้งมูตัว
มึงสิมาย่านหยังภาษาว่าโรคโควิดน่ะ
เอาข้าพเจ้าข้อเบียเสียย่านหยังสนาดอน
มึงย่านรัฐบาลที่ซื้อเรือดำน้ำมันเปียง เขาที่เป็นหนี้ยึดน้ำมึงน่ะเอาที่กูคือพันกันมึงเนี่ย
วันมึงเมาตี
เมาหยังกูไหวกูไข่เห็นบ่เนี่ย
มาดอนมากกูแห้งหนักอยู่
อุ้ยเดี๋ยวน้ำเดี๋ยว ป๊าดมึงมาหอบคักหอบแน่พะลุงพลังแท้
เอาแม่ฮักใจเกินร้อยสิมามือเป่าก็อยากอายลูก
เอามาฝากลูกจีน่ะ
มาฝากลูกล่ะเนาะ
ลูกเธอหลายคนอยู่บ่น้ำ
5-6 คนพูดแล้ว
ป๊าดไผ่เนี่ย
หิวจะว่าเลียดบ่เลียนมาแต่น่าจะรวยผุนที่นี่ เดี๋ยว
ยังไง
เอาใส่แขนก้อนนิ้วกูเลียดบ่เลียนแล้ว ดอน อันลูกงูเก่าๆหันกะหลายคน
ซุปเก่าๆยั่งไผ่เนี่ยล่ะน้ำ
เอ้าลูกโมด
อ๋อ
ลูกวีลูกอาม
อ๋อ
ลูกตั้มนี่บ่ค่อยฮักบันไดเพราะว่าเล่าหำดำ
เอา พอไปทัวร์แล้วมึงก็ได้เนาะ
ฉายาเพิ่น
เอา คนใหม่มีบอลุงอ่ะ
ไม่กะมี
ไผ่ล่ะ
เอ้าเนาะลูกเจมบอล ลูกอะตอม ลูกลุงเพชร
ลูกลุงเพชร
ดอน
ไม่หยัง
ลูกอะตอมนี่มึงเอ้ยใหญ่ใหญ่
หำตี
กาม
จากหลักกูนึกว่าหำ
ผู้ใดสิไปเบิ้งหำลูกอยู่หัน
ให้
พระเอกใจเกินร้อยนี่มึงบ่ต้องห่วงได้ดอน
เป็นอย่างน้ำ
อุ้ยหัวหน้าเพิ่นคัดใส่เพียงกันลิบ
เปและตี
เปะ
หุ่นบ่
หมูย่อ
โอ้ย ไปโสกันอยู่นี่ไม่ได้ฟังล่ำละ
ดอน
ไม่หยังอ่ะ
ลูกมึงปูสาดไว้ใส่ดอน
อุ้ยลืมโทษถามจะเข้าก็เด้อ
เป็นหยังจังบ่ถามกันให้มันเรียบร้อยมึงบ่ทันได้เข้าไปหลังเวทีหาลูกติ
บ่ท่านไปหอดหลังเวทีอยู่หาหมองซื้อบัตรจะเป็นหาหยาคาซ่ากูว่าสิปีนโบสถ์มาซื้อเอาอยู่บ่หั่นน่ะ
กูอ้อมลงไปผุนจังไหนกินไปบูนขึ้นฮอดน้องผุนนี้
จักแปบจักแปบ ฮัลโหล หวัดดีจ้าแม่แม่แม่
เอาคือรับไว้เท่
แม่มาหอดแล้วเด้อลูกแม่มาหอดแล้ว อุ้ย ลูกบอยตีลูก
โอป้า ดอน เขารับแล้วตีเดี๋ยวนี้
บ่
มึงเล่าครับไป
กูบอกกับพี่เมนู ซ่อมไว้ซ่อมไว้
หามึงเอ้ยเบาแต่กับโทรศัพท์ปานเจโอ จักรับบ่รับจักโทรบ่โทรเว้าอย่างเดียว
ตูดตูดตูดอ้าว น้ำ
แม่หยังดอน
โทรศัพท์คือว่ากู
มันว่าจังไหน
ตูดตูดตูด เขามาเรียนให้กูกูก็เรียนแม่นเอารวดเร็ว
อีตลกเถา
เอา
โมกหลีเขาเศร้าเล่นได้8 ปีแล้ว
ให้กูเรียนซะ
มันเป็นหยัง
โอ้ยกูเบิดแนวเรียนแล้ว
ไม่อยากอายจักรอยเนตตี้
โอ้ยใจแล้วแต่สิหัวบ่หัวเด้อกูเรียนไปสละ
ดอน
ไม่หยัง
อะไรก็แม่ ฮะ
เอาขนมมากินแน่ว่าซั่น
เอามาฝากลูก ลูกพระเอกนี่
น้ำ ลูกกูบ่รับดอกมึงโทษซะ
เอาคือดอกกูโทรหาลูกกูก่อน
โทษ
มาลากเด้อกูแห้งยืมเขามาอยู่ขนม นี่ติดของเท ฮัลโหล โมดบ่ลูก
รับแล้ว
เอ้าผู้ใดแม่มึงจังไหนเดี๋ยวนี้แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำ เบอร์ไม่ต้นลูกเบอร์เก้าโทรไปแล้วลูกบ่รับ สิมารับขั้นแม่หยังเหอแม่ก็ส่งไปสวัสดีวันจันทร์วันอังคารซื้อๆก็ได้ย่านลูกลืมมือ เอ้าลูกโมดเห็นหยังอยู่กินข้าวไปลูก อ๋อได้ยินเสียงแม่ก็อิ่มแล้ววะตี
อิ่มพูดดอก
อยากกินอิ่มเลยได้ลูกว่าสิใส่สุดบ่ได้ หมด แม่มีแนวเซอร์ไพรส์ เอ้าบ่เซอร์ไพรส์จังไหนเงินบักลาโอนไปให้แม่เฮ็ดมาไล่มือนี่นะมันขาดอยู่240เด้อลูก
เอามึงเอาเขาไปใส่
แกซื้อบัตรกูกับมึงหั่นดิ
โอ้
บักลาอย่าออกเด้อเด้อ
เป็นหยัง
กูสิแกซื้อเราอีกเด้ หมด มีเงินใส่บ่ลูก อะไรก็ บ่มี
เว้ยมึงจะโอนให้ลูกตี
บอกก็ว่าสิยืม
โอ้ย
หมด รักนะเด็กโง่
คุณนะ
จ้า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 
เอาก็มาถามลูกมึงปูสาดไว้ซ้าย
เอากูไม่ได้ถามตีวังหัน
มา
โทษไม่ก็ได้
เฮ้ยนี่ก็ได้
ดอน
เออ
ปิดเคียง
โอ้ย มาว่าจะปิดแล้วโทษถามยืมเงินเขาไม่กูถึงโทรศัพท์ทิมผู้แล้ว
ดอน
ไม่ยัง
มึงเดี๋ยวไปเบิ้งซอยกูได้เป็นหยัง
เดี๋ยวเบิ้งใส่
หันแม่
เป็นหยัง
มึงเบิ้งหน้าผู้ขอเพลงในเป็นหยังมาว่าเขากับเพลงเพิ่นขอแท้
ขอเพียงไหนเพิ่นขอเพียงไหน
ผัวเขาผู้บ่าวขอ จังไหนจังกล้าขอไปแล้วจังบ่ขอหัวใจถวายวัดไปพุ่น
อย่าว่า อย่าไปว่าคุณแม่ทางอุบลเพิ่นมักมวนเพิ่นมักมวน
โอ้ยมากกะมากพดดอกเงี้ยงเวียนบางในขอเพียงกันนะ <laughs> นางใสละดอนลูกกูบ่รับโทรศัพท์
เอา นางใสนางหนาเวทีแหละปูโลดปูโลด
ปูใสละมันคือมีแต่ศาสตร์ติ่มเบิดเร็ว
เอ้า ห่วยศาสตร์ไผกับปูโลดเปียงเดียวเนี่ย
เอาซื้อนี่เนาะระดับสายตา
เออมองนี่มองนี่ปูเลย
อุ้ย
อย่าง
กูเห็นซื้อแล้วกูว่ากล้าปู
ศาสตร์ผู้ใดล่ะบ่เนี่ย
อ่านนะเป็นยังหัน
กูอ่านบ่ออกอ่านกูฟังดู
เจโอนาจะหลวย วงเล็บใครนั่งกูตบพะนะ
น้ำ ตบกับตบบ่มาง่ายดอก
เป็นอย่างคือบางสั้น
เรียนไม่อยู่รอน่าจะรวยผลเดียวเนี่ย ปูโลดปูทับโลดเดียวเนี่ย
ปูทับรถเนาะดอนเนาะไม่สิบ่ได้เบิ่งลูกเฮา
อุ้ยมาปูสาทับคนอื่นปั่นแม่ยกทั้งน่าจะรวยทั้งเด็ด อยู่ซื้อๆนะเจ๊จอยน่าจะรวยกูที่ตบลงหันอยู่ใหญ่กูเนี่ย
ใต้ต้นสะแบงพระถังปรุงแรงดังวอนวอนใจหำฮี
ล่องแม่มึงอย่างนอถ้าเขาเปิดร่องเศร้าก็อยากไล่พ่อตายแล้ว4-5 ปีแล้วร่องมานี่พระทางโปงแรงดังวอนวอนแม่มึงอย่างพระอันโปงแรงก็ดังปุกปุกสันตอนเนาะ อยากดังคือเพิ่นคักสันบ่
อยากดังแล้วเนาะ
โอ้มึงเห็นบ่ตอนเขาตอนเพิ่นเปิดสิเลนนั่นน่ะ
ผู้ใดสิบ่อยากดัง โอ้เปิดดันก้อนหัวนั่นบ่ ว่าจังไหน
อันบักนายอิน
จ้า
ฟ้าวยางมาจะสิฆ่าแลนทำไมอยู่หัน
ใหญ่ขึ้นลาสิเป็นกระเทย
โอ้ยให้ได้เป็นกระเทยดังความมุ่งมาดปรารถนาได้ละยะสิว่าอันข้านแล่นไม่ยะสินั่นเด้อ
จ้า
ไปหากินแม่มึง
ฮอดแล้วติ
จากไม่หนึ่งสู่สองไม่
ซุมนี้เริ่มล่อเลียนแล้วดิ
จนได้กลายเป็นกะหรี่ นั่งลงนี่ นี่ละ ค่อยๆเนี่ยมันถือคนเบิ่งเด่นนะ
มึงเข้าใจว่ากูเป็นขอนไม่ดูติบักปอก
มันคือซุ้มปันนุนแท้ ใส่สุดไหม
แม่โยกหมอลำแม่โยกหมอลำ
โอ้ผมบ่เห็นผมตาบอด
โอ้ยบอกกันสิย่างมาไก่พูดตาดีโพดทัวคือสวงเอวกูว่าหันโอ้เอวสวงกูว่าหัน
ถือไว้มึงอ่ะ
ไปพูดติ
ดอน
พูดตัวมาแล้ว
กูก็ถือกินทูบ
โอ้ย ลา เออ อันที่เก็บขวดไปตารางได้ล่ะเทิงหานบ่มีขวดดอก
เอา มองกันบ่มีศีลคักเนาะหมอลำนั่นนี่แม่จ๋า
ตายห่าดอน เอาเขาหยุดความยินว่าหันมูพระเอกไปเฮ็ดนาหลายๆหันแหม่
แม่นบอก
ว่าแม่นลูกโมดกูติดอน
อุ้ย ลูกมอดมึงมาเป็นจังซี่ดอก
เอาขึ้นมาจังสัน
มันจะเป็นสูงๆหนาจักเวกจักน้อยดอกบักนานา อุ้ย พ่อเมียนเตี้ยๆจังซี่ลูกอามลูกอาม
บ่แมน
เอาคือว่า
ลูกอามนายากก็นี่
อามทศพลน่ะนะ
นายากคือสิตายดิเขาบ่กินข้าวเพราะมันมาสิว่ากินข้าวแรง
โอ้
ปวดแสบปวดร้อนเหลือเกิน
เอา
โอ้ย
โอ้ยอ่อนหลาบกาบยาแล้วเจ้าค่ะปู่องค์ไหนมาลงเนาะเจ้าค่ะ
ปูใส
เอามึงห้องให้หยังสนะ
ขี่ทูบหมอลำย่อยใส่กูเดี๋ยวนี้
หากินแม่มึงยับออกมาในบักนี่ก็ได้
ไหวหมอลำแม่งจะได้กวนไหวสวมจุดทูบดอกเดียววะนี่กูมั่ง
โอ้ย ไหวอ้อย่อคู่เนาะแม่เฮียนคนคู่กีปูคนว่า
ละ
ครับผม
ว่าจุดทูบละไหวเลยไหวเลยว่าจุดทูบ
ไปรถเนาะ
จ้าจ้า
อ่ะสาธุ
เอาดอนเพิ่นมีมวยติ
จักแล้ว ว่ามันมีอยู่บ่งานสวนสนุกเนี่ย
แต่ว่างานใหญ่คักอยู่ดิ
แม่น
สะอ่อนเพิ่นจะเป็นเพิ่นเฮ็ดได้ใหญ่คัก เอาดอนเพิ่นไหวคู่หมอลำเพิ่นไหวคู่มวย
หมอลำทั้งกันแล้วโอ๊ย น้ำพี่น้ำ
ปาด ตายกูตาย ดอน
นั่งดีๆ
คือบ่ละดอน
จักคือบ่ โอ๊ย น้ำอย่ามาเดี๋ยว ลูก
เออ
คุณแม่เป็นหยังครับ
เออ
โอ้ยเนาะ แห้งบ่แม่
ปาดมาแห้งแท้ลูก
อ้อหมอลำบ่ครับ
กินปากมึงหันไหม
โอ้ยเนาะ
ปาดสวายคู่กับซ้ำนี่ส่วนล่ำขึ้นกูสิบ่ได้เส้นใบตายปุ่นตี
อัน น้ำ
ละ
ครับ
แม่ว่าล่ำซะเป็นหยังลูก
ลำโหลดเนาะ
เออกูแหงคิดน้ำเลข93กับ59อยู่
โอ้ เอาลุก